สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวบ้านนา ชาแนลอีกแล้ว มื้อนี้สาวมินก็พาทุกคนมาเลาะหาหน่อไม้พี่น้องเนี่ยป่าอยู่ ป่าหน่อไม้เนี่ยมันจะอยู่ไอ้ สวนสวนยางของน้องสาวมินเองเนาะ อืมก็ฝนมันตกหน่อไม้มันเกิดก็เลยสิมาเก็บหน่อไม้เนี่ยบริเวณแถบๆเนี่ยก็จะเป็นป่าหน่อไม้หมดเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ ป่าหน่อไม้หมดเลย นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งป่าหน่อไม้ข้างหน้ากัน พอดีมื้อนี้ได้โอกาสมาแคะขี้ยางซอย น้องสาวเนาะ ก็เลยมีโอกาสได้มาเบิ่งหน่อไม้ มาหาหน่อไม้ตัดหน่อไม้ไปสัก บ่หลายปานใดดอก ถ้ามันมีหลายก็เก็บหลายพี่น้องจ๋า นี่ เบิ่ง เห็นบ่ หน่อไม้สูงๆพี่น้อง หน่อหนึ่งละ แล้วก็เนี่ยหน่อหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ โคนมันจะเป็นจั่งซี้ นู้น ป่าหน่อไม้ หลายแฮงพี่น้อง เบิ่ง ตรงนู้นก็หน่อไม้คือกัน นี่โอเคเดี๋ยวสาวมินตัดหน่อไม้ก่อนเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านเนาะจ้า
ปลาไปขายเลยผมเอาสิบบาทไปใส่สลิงขายตลาดกับผมกับลุงผม เอาไปหมดเลยสิบบาทนี่เอา
โลละสิบบาท
ใกล้อ่ะแต่ก็ได้ดีจ้าบางหมดเนาะ
หน่อไม้ที่ตัดมาได้ก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง
ก็ตุเรตลาดนัดเนาะวันไหน
ขนาด
ได้หลายอยู่เดะนี่
เขา นอนมันเกิดเมื่อกี้นอนเดินผ่านไปผ่านมาเพื่อเด
เนี่ย เวลาฝนตก มันก็จะเกิดขึ้นมา
เขียนป้ายไว้ในตาช่างผมก็มี
เนี่ย
เออกูได้เดลเพื่อเดโตเด้อ
ยังบ่รู้จะเอาไปขายเอาไปกินมันหลาย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโลด
อืม
โพดโพ
เต็มเลย
ไอ้นั่นเนี่ยนะไก่อะต้อง
มาแจกฟรีเลยเนี่ย
ต้องมาตลาดเลยเด้อแต่ก็ตลาดจะรับจะรอนะกันนะจะสูงแล้วแกนะกันพอจีรอบตัว
ไปขายตลาดนัดก็ได้พูดถึง
เจ็ดรอบเพื่อเดโตจริง
จีจีบินปาม
ผมดังอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ผมดังอีกแล้วใช่ไหม
ร้านนั้นเขาขายปลาหมึก
จะดังแน่นอน ตอนนี้เริ่มพัฒนาแล้ว
ดังอีกแล้วเป็นคนดังแล้วผม
จ้า
ก็บอกวิ่งแล้ว
โอ้
งานบังว่าไงคือ
วิจารณ์บังไงเขาด่ามือด่าบังมึงเด็ก
จะบังในว่าคือผมที่
เอาเนาะ
ที่ทางหันประกอบ
โอ้ พอพุทธอมเดินตัวจะดี
ยังไงไปเอ้ย
ไอ้ที่ห้าเองอัดบ้างไปดูจ่าถึง
ใจไม่เสร็จ
ไม่ใช่เองกินอะไรแกบุรีบุรี
บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านที่สาวมินพักอาศัยอยู่เนาะที่ว่ากรีดยางนี่แหละจ้ะ
เจมเมียนอาจารย์ที่มันรำมาแต่ไปเอ๊ะ เอาแล้วเอาเลยจะไปจริงแต่ไปเต้
บ้านพักก็จะเป็นสามห้องเนาะ
ราคานี่ไปต้องกันกัน
รำ ฮะ
แบบพักอยู่ใน
ไป
เอ้
ป่ายางเลยจ้ะ
เอ๊ะรู้เก่งเลย
แต่งงานแล้วกันตะกี้เด้
ถ้าโลละสิบห้าบาท
โลยี่สิบ
โลละสิบห้าบาท
เดี๋ยวไปไป ดีเลย
เอาโชว์ไหม
เป็นคนดังอีกแล้วผม
ชอบมากใจ คุณแม่ก็จะบังดีเนาะ ยังมีก็มันจะบังเยอะคือเลย
เปิดเพลงงัดนะ
ยังมาได้ก็ได้
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจช่องสาวบ้านนา ชาแนล แหน่เด้อจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า